สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ สุขุสุขคนพี่น้องเมื่อนี้พาพี่น้องมาเอาบุญอีกแล้วพี่น้อง วันนี้เนาะพี่น้องเนาะขอเชิญคณะศรัทธาผู้ใจบุญร่วมสร้างมหาบารมีพี่น้อง เทหล่อพระประธานพระอุโบสถพี่น้องภาคคูวัด ว่าอารามนี่แหละพี่น้อง คู่พระพุทธศาสนาที่วัดทุ่งแสงพุทธธรรมพี่น้องมาเบิ่งซึ่งว่ากันว่าหน้าตักกะ5 เมตรสูง9 เมตรเนาะพี่น้องเนาะ สมเด็จองค์พระปฐมเนี่ย คนคนหนึ่งสิมีจัก โอกาสพี่น้องที่ว่ากันว่าได้เทพระประธานเนาะพี่น้อง
ก็
ถือว่าเป็นพิธีใหญ่
พร้อมยังเนาะ
ถือว่าเป็นพิธีใหญ่เนาะพี่น้องเนาะอ่ะ เบิ่งพี่น้องนี่ศรัทธาญาติโยมเพิ่นมา
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเด้อ ไอ้เท่ ครูบาอาจารย์พยันโตเนี่ยนะให้หลักที่งาน คณะสงฆ์ไอ้อาจารย์นวดไหม ไอ้นิมนต์หลวงปู่มาเป็นประธานเท เสียนในหน้าจัก
เอาไปผู้เดียวเลย
เดี๋ยวพาหลวงปู่ห้าพันลูกละแผนกสมปูนให้หลวงปู่ห้าขึ้นนะอธิษฐานเทพปฐมฤกษ์เทเสียนเนี่ยนะ
ไปยกน้ำ
เทเสียน เทประมาณ3 กระบะก็คือที่ใดที่กระบะก็คือที่ใด อัญเชิญบรมสารีริกธาตุเป็นบรรจุ ก็เป็นอย่างดอกใจเนาะ
ไปข้างๆ
เอาพอกันหนึ่งสองสามสาธุ คืนกลับไปให้ลูกให้หลานหลายกว่าเก่าเป็น10 เท่าร้อยเท่าเด้อสาธุให้เจริญ นิมนต์พระอาจารย์เด้อนิมนต์พระอาจารย์ต้องเลยให้ลูกหลาน
ว่าหลวงพ่อ
นิมนต์พระอาจารย์คน
พระครู ร่มบุรพากับมา เป็นประธาน
อาจารย์
ยื่นหนังเราย้ำมาเองจ้าหน่อยครูบาอาจารย์เข้าไป
เท องค์พระประธานเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งภาพบรรยากาศสดๆเด้อพี่น้องเด้อ
อาจารย์ สาธุ โอ้สาธุ เดี๋ยวกขันมาเด้อบัดนี้เสียท่องขึ้นได้บัดนี้เอาท่องขึ้นแม่ว่านเพิ่นบริถวายท่องมาบรรจุในเสียน สาธุโอ้ยหลวงปู่แสง
ชยันโตโพธิยามูเรสากายานังนันทิวัตโนเอวังทวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเร อปราชิตปัลลังเกสีเสปตาวิโปคา
วิโปคาเล
อภิเส
เกสา
เกสาปพุทธานังอาคาปันโตปโมทันติ สุนังคันตังสุมังคารังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโต
ตีของเด้อ ตีละครั้งนำ
จะสุเยทังธรรมจาริสุปทาคินังกายกรรมวาจากัมมังปทาคินังปทาคิมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินา
ตีของ ตีเลยตีละครั้งนำ ตีเราเจ้า มังปณีทีเตปทาคีนา คีนานิกา
ตวาระพันทันเท ปาตาคีเนชยันโตโพธิยามุเรสากยานังนันทิวาตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคาริอปราชิตปัลลังเกสีเสปทาวิปุคาเรอภิเสเกสาปพุทธานัง อาคาปันโตปโมทติสุนังกันตังสุมังคารังสุปาปาตังสุโหติตัง สุขโนสุโมโหโตจัสเยทังธรรมจาริสุปทาคินัง กายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินัง มโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวารพันทันเท ปาทาคีเนทยันโตโพธิยามุเรสากายานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคาเร อปราชิตปันลังเกสีเสปะคาวิโปคาเรอภิเสเกสาปพุทธานัง อาคาปันโตปโมตติสุนังกันตังสุมังคารังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยีทังธรรมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตา อภันทันที ปาทาคิเนชยันโตโพธิยามุเรสากายานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเร อปราชิตปัลลังเกสีเสปากาวิโปคาเร อภิเสเกสาปพุทธานังอาคาปันโตปโมทติสุนังคันตังสุมังคารังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังธรรมจาริสุปตาคินังกายกรรมัง วาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินา นิกาตาวารพันทันเท ปาทาคีเนชยันโตโพธิยามุเรสากายานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเร อปราชิตปันลังเกสีเสปทาวิโภคาเรอภิเสเกสาปพุทธานังอาคาปันโตปโมทติสุนังคันตังสุมังคารังสุปาปาตังสุโหติตังสุกนุสุโมโหโตจะสีทังพรหมจาริสุปทาคิกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินัง มโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินาเนกตาวารพันธันติ ปาทาคิเนชยันโตโพธิยามุเรสากายานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปันลังเกสีเสปทาวิโภคาเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปันโตปโมทันติ สุนังการตังสุมังคารังสุปาปาตัง สุโหติตังสุกนุ
จวะเชนัง พุทโธ วิยาพุทธรูปัมปิมหาเต ชัง มหานุภา วังภวาตุยาวาสาสนัง นิสังสายังสูง โห โน ภะคะวาทานาปารมีสัมปันโน ทานาอุปปารมีสัมปันโน ทานาปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสายังสูงโห โน ภะคะวาศีลปารมีสัมปันโน ศีลอุปปารมีสัมปันโนศีลปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสายังสูงโห โน ภะคะวาเนกัมมปารมีสัมปันโนเนกัมมอุปปารมีสัมปันโนเนกัมม ป มัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังสูงโค โน ภะคะวังปัญญาปารมีสัมปันโนปัญญาอุปปารมีสัมปันโนปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังสูงโค โน ภะคะวาวิริยปารมีสัมปันโน วิริยอุปปารมีสัมปันโน วิริยปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังสูงโค โน ภะคะวาขันติปารมีสัมปันโนขันติอุปปารมีสัมปันโนขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังสูงโค โน ภะคะวาสัจจปารมีสัมปันโนสัจจอุปปารมีสัมปันโนสัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังสูงโค โน ภะคะวา อธิฐานปารมีสัมปันโน อธิฐานะอุปปารมีสัมปันโนอธิฐานะปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังสูงโค โน ภะคะวาเมตตาปารมีสัมปันโนเมตตาอุปปารมีสัมปันโนเมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังสูงโค โนมัตถปารมีสัมปันโน นิตังสยังสู ง โค โน ภะคะวาสมติงสปาลมีสัมปันโนสมติงสอุปปาลมีสัมปันโนสมติงสปรมัตถปาลมีสัมปันโน ตาปาติยติโจราติงอาปาติ จันติมาสันนาโท คาติโย ตาปาติชาเยตาปาติ
วังวิชโยโหหิตยาสุตยัง เรอปราชิตปัลลังเกสีเสปะทาวิโปขาเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอรพันทันที
นั่นแหละพี่น้องสำหรับ FC แฟนคลับก็
ยันโตโพธิยามุเรสากยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิตยาสุต
สามารถร่วมอนุโมทนาบุญนำกันได้พี่น้อง สาธุบุญกับทุกท่านสวัสดีค่ะ